ญี่ปุ่นเป็นประเทศเจ้าปรัชญานะครับ ด้วยความที่วัฒนธรรมของเขาเนี่ยก่อเกิดมาจากวิถีเซน วิถีของศาสนาชินโต หรืออะไรแบบนั้นที่พูดถึงเรื่องของการอยู่อย่างเรียบง่าย อยู่กันตามธรรมชาติ พูดแบบนี้เชื่อว่าหลายๆคนที่สนใจเรื่องของความเป็นญี่ปุ่น เสพอนิเมะมาเสพซีรีส์เกมหนังหรือว่าสารคดีของความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเคยสัมผัสความคิดแนวนี้ไม่มากก็น้อยครับ มีนักปรัชญาคนหนึ่งครับที่อยากแนะนำให้รู้จักท่านชื่อว่า masanobu fukuoka เป็นคนที่เชื่อเรื่องวิถีธรรมชาติ เลือกที่จะใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ทำการเกษตรแบบธรรมชาติ ไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ใช้ส้นตีนอะไรเลยฮะ ปล่อยให้อยู่กันแบบธรรมชาติแบบนั้นแค่ดูแลมัน ซึ่งก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่าเขาทำแบบนี้ได้ เราอยู่แบบนี้ได้ ผลผลิตที่ได้จากการทำการเกษตรของเขาก็งอกงามและก็มีคุณภาพทำราคาได้ดีครับ ซึ่งความจริงแล้วมันก็คือเหมือนวิถีออร์แกนิกที่ เราทำกันอยู่ในปัจจุบันนั่นแหละ คุณมาซาโนบุเนี่ยจริงๆแล้วเคยทำงานในแลบทดลองมาก่อนครับ เคยเป็นนักวิทยาศาสตร์ เคยเป็นนักพฤกษศาสตร์มาก่อน สามารถค้นคว้าเกี่ยวกับธรรมชาติออกมามากมายครับ แต่ว่าไม่นานครับเขาก็ป่วยหนักจนถึงขั้นเกือบเอาชีวิตไม่รอด จนมาคิดว่าสุดท้ายแล้วตัวเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม่สามารถควบคุมอะไรที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติได้เลย และตระหนักว่าการควบคุมธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่ยากเกินกว่าที่มนุษย์ควรจะทำและไม่อาจทำได้ครับ เพราะวันหนึ่งเมื่อทุกอย่างเกินจะควบคุมธรรมชาติจะเอาคืน เรื่องเหล่านี้เรารู้ดีครับว่ามันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราพบเห็นได้ทุกวันทุกเวลาครับ จากโรคภัยอย่างล่าสุดก็เชื้อโรคอย่างโควิด -19 จากภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงต่างๆ รวมไปถึงมลพิษ ที่มนุษย์นี้มีส่วนร่วมในการสร้างมันขึ้นมาทั้งสิ้นครับ เหมือนกับที่หนังแฟรนไชส์ Jurassic Park ทุกภาคเล่ามาตลอด นั่นคือเรื่องที่มนุษย์พยายามทำตัวเลียนแบบพระเจ้า พยายามควบคุมธรรมชาติ จนลืมไปว่าธรรมชาติยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะถูกควบคุมโดยมนุษย์ตัวเล็กๆ Jurassic World Dominion เป็นภาคใหม่ของแฟรนไชส์นี้ครับ ก็ยังคงเล่าเรื่องนี้เหมือนเดิม พร้อมกับปรัชญาต่างๆที่เคยพูดถึงมาตลอดทุกภาคอย่างชีวิตย่อมมีหนทางของมันเอง พร้อมกับหยิบคำพูดที่ว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ธรรมชาติเลือกแล้วให้มันสูญพันธุ์กลับมาตั้งคำถามใหม่กับเราที่เป็นคนดูว่าถ้ามนุษย์ฝ่าฝืนชุบชีวิตมันกลับขึ้นมาใหม่จนมันมามีชีวิตอยู่ตามธรรมชาติ อีกครั้งในระบบนิเวศของปัจจุบันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับสตีเวนสปิลเบิร์กที่เป็นเจ้าของ production ทั้งหมดมันยกระดับจินตนาการขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนกัน หลังจากผมไปรับชมมาแล้วครับก็มีทั้งส่วนที่ชอบแล้วก็ส่วนที่ไม่ชอบ เอาส่วนที่ไม่ชอบก่อนก็แล้วกันครับผมรู้สึกว่าหนังมันเดินเรื่องช้าไปหน่อยกว่าจะเป็นชิ้นเป็นอันก็ให้ตัวละครแต่ละตัวมานั่งเจอกันอยู่นั่นแหละกว่าจะเข้าเรื่องได้นอกจากนี้เนี่ยเราไม่ได้เห็นความโหดของไดโนเสาร์มากเท่าที่ควรครับตามความซาดิสความที่อยากดูไดโนเสาร์ของผมเนี่ยมันไม่รู้สึกถึงความว่ามีบอสใหญ่ของภาคอย่างที่เคยมี T-Rex มีสปิโนซอรัสมีอินโดมินัสเร็กหรือว่าแบบอินโดแรปเตอร์ในภาคแม้ในตัวอย่างหนังเนี่ยเราจะได้เห็นกิกาโนโทซอรัสที่เขาบอกว่าเป็นสัตว์กิน เนื้อบนบกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาแต่ก็ไม่ได้เห็นความโหดของมันอย่างที่ควรจะเป็นแบบบอสไดโนเสาร์ภาคอื่นๆแต่มันก็มีบทนะมีบทเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็สงสัยว่างานวิจัยด้านบรรพชีวิตวิทยาที่ตัวละครทำกันอยู่เนี่ยนั่งขุดซากไดโนเสาร์เนี่ยมันยังจำเป็นอยู่อีกเหรอ มันมีของจริงให้วิจัยกันแล้วไงก็เลยสงสัยตรงจุดนี้ครับซึ่งโดยรวม มันไม่ได้พีคมากมายขนาดนั้น แต่ส่วนที่ดีมันก็มีอยู่ครับและมีมากซะด้วยมันเป็นหนังที่ดูสนุกมากฉากแอคชั่นไล่ล่ากันสนุกมากจริงๆทำได้ดีจริงๆเราได้เห็นไดโนเสาร์มากมายหลายพันธุ์โดยเฉพาะพันธุ์ที่ดูเหมือนนกดูเหมือนเป็นแบบทฤษฎีในเรื่องของไดโนเสาร์ในปัจจุบันที่บอกว่ามันมีขนเหมือนนกมากกว่าที่จะเป็นเหมือนสัตว์เลื้อยคลานซึ่งเขามาพร้อมกับทฤษฎีที่อธิบายเหตุผลที่ว่ามันมาได้ยังไงแบบที่ผมยอมรับได้เข้าใจได้ว่ามันมายังไงรวมไปถึงทฤษฎีของเรื่องจีโนม เรื่องพันธุวิศวกรรมศาสตร์มันก็พอจะเข้าใจได้อยู่ไม่ได้ดูโอเวอร์ไม่ได้ดูที่จะต้องพยายามหาเหตุผลมารองรับหรือว่าจะแถออกไปอะไรขนาดนั้นมากมายไม่สิ่งที่ชอบที่สุดคือ Easter egg ครับที่ใส่มาในหนังเรื่องนี้มันพาเรารำลึกไปถึงภาคเก่าๆโดยเฉพาะแฟนๆภาคแรกได้เป็นอย่างดีหลายฉากหลายซีนมี refer ให้เห็นว่านี่มันมาจากภาคแรกแน่ๆคนที่ดูภาคแรกมาเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยมันเยอะนะเยอะจนบางคนอาจจะบอกว่ามันเยอะไปด้วยซ้ำมั้งแต่ว่าผมค่อนข้างชอบโดยส่วนตัวแล้วค่อนข้างชอบถึงชอบมากเลยทีเดียวดูไปบางฉากนี่น้ำตาไหลนึกถึงอดีตอะไรอย่างนั้นก็มีต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นเด็กที่โตมากับวิดีโอ Jurassic Park ครับทั้งภาค1ภาค2เลยผมไม่รู้ว่ามันฉายในบ้านเราเมื่อไหร่ตอนนั้นผมยังเด็กมากแต่ผมได้ดูวิดีโอมันตอนประถมซื้อมาจากตลาดคลองถมเลยจำได้เป็นวิดีโอแผ่นแท้นะช่วงปิดเทอมนี่ผมนั่งดูภาคแรกทุกวันแบบทุกวันจริงๆทุกวันแบบไม่ได้โกหกเลยนะทุกวันต้องได้ดูในวันปิดเทอมดู2ภาครวมกันเนี่ยผมว่าน่าจะถึง100รอบได้อยู่รวมๆกันแล้วดังนั้นการกลับมาของ3ตัวหลักในภาคแรกก็เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆ3คนนี้ยังมี character เหมือนเดิมอยู่เลยฮะแม้ว่าตัวเขาจะแก่ลงแล้วนะแต่ก็รู้ว่า character การกระทำลักษณะนิสัยอะไรแบบเนี้ยเรารู้ได้ทันทีเลยว่านี่แหละดร.แกรนท์ดร.เอลลี่แซดเลอร์ดร.เอียนมัลคอมผมดู โรงหนังที่ต่างจังหวัดนะครับสำหรับ Jurassic World Dominion เนี่ยมันก็เลยมีแต่พากย์ไทยซึ่งมันก็ดีไปอย่างฮะเพราะว่าตอนผมดูวิดีโอเป็นร้อยรอบอย่างที่บอกเนี่ยร้อยรอบจริงๆนะซึ่งเด็กก็ดูแบบพากย์ไทยนั่นแหละดังนั้นการได้เห็นตัวละครเดิมๆมีเสียงพากย์จากคนพากย์คนเดิมมันทำให้เรารู้สึกถึงความนอสตาเจียรู้สึกถึงความระลึกถึงความหลังที่มีความสุขอยู่ไม่น้อยเลยฮะซึ่งหนังเนี่ยเขาเล่าเรื่องแบ่งเป็น2ทางเอาใจแฟนที่ชอบตัวละครเก่าแล้วก็ตัวละครใหม่ก็จะแยกกันไปทำภารกิจนั่นนู่นนี่ของตัวเองก่อนจะมาบรรจบกันในตอนท้ายซึ่งผมว่ามันก็มีข้อดีของมันอยู่มันไม่ได้แย่ขนาดที่มันจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยอะไรขนาดนั้นก่อนที่สุดท้ายเนี่ยเราจะได้เห็นการวิ่งป่าราบกรีดสลบแบบใน Jurassic Park แบบที่เคยผ่านมาเหมือนเดิม เอาจริงๆหนังยังเล่าประเด็นเดิมนั่นแหละประเด็นเดิมๆที่บางคนอาจจะเบื่อเบื่อจริงๆนะ สำหรับคนที่เป็นแฟนของแฟรนไชส์ Jurassic Park เนี่ยอาจจะไม่ได้เบื่ออาจจะชอบก็ได้บางคนเบื่อจริงๆที่เขาเล่าแต่เรื่องเดิมๆทุกภาคทุกภาคภาคนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าสำหรับคนที่รักแฟรนไชส์นี้ดูแล้วก็ผูกพันกับมันมาน่าจะยังชอบอยู่ได้ไม่ยากแต่ก็อย่าเชื่อผมมากฮะไปดูด้วยตัวเองจะดีกว่าสุดท้ายครับหนังยังคงชี้ให้เราเห็นว่าเราที่เป็นมนุษย์ตัวเล็กๆเนี่ยเราตัวเล็กแค่ไหนเมื่อเทียบกับธรรมชาติสุดท้ายเรายังต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันเคารพซึ่งกันและกันและไม่เบียดเบียนแทรกแซงกันไม่เช่นนั้นเราจะได้เจอกับโรคภัยภัยธรรมชาติและมลพิษอย่างที่เราเจอกันอยู่ในปัจจุบันนี้ครับถ้าฟังแล้วชอบอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ Brother Bear เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำสิ่งนี้ออกมาอีกเยอะๆในอนาคตครับ สวัสดีครับ